สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้จะมีสมาชิกใหม่ไดโนเสาร์สองตัวนะครับเราเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยคือคาโนครับ นี่คือสมาชิกใหม่ในไดโนเสาร์ของเรานะฮะ เขาคือ Carnotaurus นะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ อ่ะสวัสดีหน่อย สวัสดี ฉันคือ Carnotaurus โอเคนะ แล้วเราไปดูตัวที่สองกันเลย ตัวที่สองเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเขากำลังมา นี่มาแล้ว ผมก็ยังไม่รู้ชื่อเลยนะ แต่ขอเรียกว่าไดโนเสาร์คอยาวไว้ก่อน นี่นะคะคือสมาชิกใหม่ในสองตัวนี้ฮะ เจ้าคอยาวกับคาโนนะฮะ นี่ฮ่าตัวนี้ตัวเล็กไปหน่อยยังเป็นเด็กอยู่ นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่กับผมอีก นี่ครับ คุณเจ้า คุณชื่ออะไรครับ เรามีชื่อว่า Baryonyx นะโอเคได้ ว้าว มีสมาชิกใหม่มาแล้วเหรอเนี่ย อือหือนายชื่ออะไรเหรอ เราชื่อคาโนเหรอ แล้วเจ้านี่ล่ะ เอิมฉันไม่รู้จักชื่อเธอเลย ให้เรียกฉันว่าคอยาวไว้ก่อนนะอ้อโอเค โอเค นั่นนะครับ คาโนกับเจ้าคอยาว นั่นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย